สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดระยอง กับสวนทุเรียนสวนผลไม้นะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองล้วนๆ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เนื้อที่ตามเอกสาร 15 ไร่ ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดง นส4จนะครับ ตำแหน่งพิกัดของสวนทุเรียนนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านนาอำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ มีทุเรียนทั้งหมดประมาณ 400 กว่าต้น เป็นพันธุ์หมอนทองล้วนๆนะครับ ทุเรียนแบ่งออกเป็น 3 รุ่นนะครับ รุ่นที่ 1 อายุ 5 ปี ซึ่งให้ผลผลิตแล้วนะครับ รุ่นที่ 2 อายุ 4 ปี ก็ให้ผลผลิตเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนรุ่นที่ 3 อายุ 2 ปีนะครับ เราจะแยกเป็นรุ่นนะครับ แต่ละรุ่นมีกี่ต้นนะครับ ทุเรียนรุ่นที่ 1 อายุ 5 ปีนะครับ มีประมาณ 100 กว่าต้น ซึ่งให้ผลผลิตแล้วนะครับ ทุเรียนรุ่นที่ 2 อายุ 4 ปี มีประมาณ 100 กว่าต้น ซึ่งให้ผลผลิตแล้วเช่นเดียวกันนะครับ และสวนทุเรียนรุ่นที่ 3 อายุ 2 ปี มีประมาณ 200 กว่าต้นนะครับ มีทุเรียนทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ส่วนราคาขายนะครับ ไร่ละ 1,500,000 บาทนะครับ ราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่ง ท่านสามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ จุดเด่นของสวนทุเรียนของเรานะครับ มีหลายอย่างนะครับ ด้านหน้าของสวนทุเรียนของเรานะครับ ติดถนนลาดยาง เป็นถนนลาดยางเส้นหลักนะครับ ตอนนี้กำลังมีการขยายเป็นถนนสี่เลนนะครับ เราก็จะมองเห็นรถวิ่งอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ ตอนนี้ขยายอยู่นะครับ แล้วก็จะมีภูเขาอยู่ใกล้ๆนะครับ เราจะขึ้นภาพถนนให้ท่านได้เห็นนะครับ ส่วนภาพถนนภาพนี้นะครับ เป็นภาพเก่าก่อนที่จะมีการตัดถนนเป็นสี่เลนนะครับ ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างขยายเป็นถนนสี่เลนอยู่นะครับ ทางทีมงานของเราไม่สะดวกที่จะออกไปถ่ายบนถนนที่กำลังมีการก่อสร้างนะครับ กลัวว่าจะไปเป็นการกีดขวางการทำงานของกรมโยธานะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินของเรานะครับ ความยาวขนานกับถนนลาดยางเส้นนี้ก็ประมาณเกือบ 200 เมตรเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงที่สวยมากนะครับ ติดถนนลาดยางสามารถทำธุรกิจได้หลายอย่างนะครับ เช่นทำปั๊มน้ำมันทำลงทุเรียนทำบ้านจัดสรรนะครับ เพราะตอนนี้ถนนเส้นนี้มีการขยายเป็นถนนสี่เลนนะครับ ตอนนี้บริเวณพื้นที่ของสวนทุเรียนของเราก็ยังมีรายได้จากการขายผลผลิตขายทุเรียนได้หลักเป็นล้านบาทนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ ขายผลผลิตก็ได้นะครับ และก็ที่ดินยังสามารถทำธุรกิจหลาย ๆ อย่างได้อีกนะครับส่วนเรื่องน้ำที่ใช้ทำการเกษตรนะครับรดต้นทุเรียนของเรา บริเวณพื้นที่สวนทุเรียนของเราก็จะมีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่หนึ่งสระนะครับ มีน้ำเพียงพอในการทำการเกษตรนะครับ สระน้ำของเราก็จะอยู่ด้านข้างของสวนทุเรียนของเรานะครับส่วนเรื่องระบบน้ำในการรดต้นทุเรียนของเรานะครับ ก็ได้วางระบบแบบสปริงเกิลไว้เต็มบริเวณพื้นที่ของสวนทุเรียนตามต้นทุเรียนนะครับ ทุกๆต้นท่านที่ชื่นชอบสวนทุเรียนนะครับ อยากเป็นเจ้าของสวนทุเรียนสวนนี้หรือสวนทุเรียนสวนอื่นๆในจังหวัดระยองและจังหวัดจันทบุรี เรามีทุเรียนมีสวนทุเรียนมากมายหลายขนาดนะครับ มีตั้งแต่1ไร่2ไร่นะครับ ไปถึง 400 500 ไร่นะครับ ท่านที่สนใจนัดดูสวนทุเรียนได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 098 7939 หรืออีกเบอร์นะครับ 088 790 2134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ